สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะอันนี้ประชาสัมพันธ์เนาะสำหรับคนที่ จะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะคือตอนนี้เราปิดรับสมัครนักเรียนรุ่น 9 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะเพื่อรับแผนการเทรด ทองคำเนาะทั้ง ทองคำแล้วก็บิตคอยของอาจารย์พีทอาจารย์พีทจะส่งแผนเข้ามา ในกลุ่มวันละครั้งเนาะแล้วก็ส่วนผมจะส่งแผนทองคำเข้าไปในไลน์กลุ่ม คนเปิดพอร์ตก็คือแผนช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นเนาะใครสนใจก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตได้ตามลิงก์ใต้โพสต์ใต้คลิปอันนี้เนาะอันนี้เป็นช่องทางในช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ ก็คลิกลิงก์เข้ามาใต้ตรงนี้เนาะนี่ปุ๊บ แล้วก็ เข้าไปที่ตรงนี้เนาะคลิก เปิดพอร์ต กับผมเนาะตรงนี้ผ่านช่องทาง YouTube แล้วก็เลือกลงทะเบียนตรงนี้เนาะ ใครที่ยังไม่มีพอร์ตของ XM ก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยก็ใส่ข้อมูลอะไรเรียบร้อย จนได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยตรงนี้เนาะก็แจ้งเข้ามาในไลน์ ID ผมเนาะตรงนี้ A B A E ตรงนี้เนาะ BAE WANG แล้วก็ BANK ส่งเข้ามาคือ add ไลน์ผมเข้ามาแล้วก็ บอกว่าเปิดพอร์ตแล้วแล้วก็จะขอเข้าในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะผมก็จะให้แอดมินตรวจสอบนิดนึงว่าทำถูกต้องอะไรหรือเปล่าเนาะแล้วก็ในช่อง YouTube เนี่ยผมจะแชร์แผนให้ วันละแค่1ครั้งเนาะแต่ว่าถ้าในไลน์กลุ่มทั้งกลุ่มนักเรียนกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็ เราจะได้แผนทั้งช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นในการประชุมแผน ซึ่งกลุ่มนักเรียนก็จะมีทั้งแผนของทองคำ SET 50 Futures แล้วก็หุ้นวันละ 5 ตัวเนาะส่วนในกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็จะได้ตัวแผนของ Real Time เนาะของตัวทองคำให้ในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตให้วันละครั้งเดียว แต่ว่าเป็นแผนที่ delay เนาะใครสนใจก็สามารถที่จะ ทักไลน์ผมได้ โอเค เปิดพอร์ตตามนี้เลยเนาะตามที่แจ้งไป โอเคครับ
โอเค สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะเดี๋ยวมาดูแผนทองคำสำหรับเช้าวันนี้เนาะตอนนี้ วันนี้วันอังคารที่ 5 มีนาตอนนี้เวลา 9:56 นาทีเนาะ เดี๋ยวก่อนไปดูแผน ตัวทองคำเดี๋ยวไปดู TFEX เนาะวันนี้พอดีตลาด TFEX เปิดแล้วเรียบร้อยก็โอ้โหราคาก็คือเปิดมาก็คือหลุดอะไรฮะเปิดกระโดดข้ามแนวรับลงมาเนาะโอ้โหแบบใจร้ายมากวันนี้ แต่ว่าคือมองว่าโอเคแล้วมันลงมาถึงแนวรับสำคัญจริงๆถ้าไปดูใน time frame 1ชั่วโมงนะไปดูใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยลงมาที่อะไรฮะลงมาที่ low เดิมเลยซ้ายมือตรงนี้นี่แถวๆนี้เนาะเนี่ยแถวๆเนี้ยแถวๆสัก84 824.1โดยประมาณซึ่งโอ้ถ้าหลุดตรงนี้ลงมานะเนี่ยหลุดประมาณสัก 822.5 ลงมาหรือ เอา 822.5 ตรงนี้แหละ โอ้โห ถ้าหลุด 822.5 ลงมานี่ก็คือสามารถ ลงไปได้อีกหนึ่งช่วงตัวเลยนะ โอ้โห แล้วก็วันนี้เปิดกระโดด gap ข้ามลงมาอีก เนี่ย เปิด gap ข้ามลงมาอีก ยกเว้นว่าอะไร ยกเว้นว่าไอ้ที่ลงมาตรงนี้เป็นการเคลียร์ลงมาเพื่อทำ divergence ของ time frame ที่ใหญ่กว่าประมาณนี้เนาะ แล้วก็อะไรฮะ แล้วก็ดึงกลับทีหนึ่งก่อน ไอเนี้ยคือ ถ้าไม่ให้ตลาดมันย่ำแย่นะ ก็คือต้องควรที่จะต้องเห็นการดีดกลับขึ้นไปก่อนหนึ่งเที่ยวปุ๊บแล้วก็ค่อยลง เออ ไม่ใช่ว่าลงลงอย่างเดียวเลยแบบนี้นี่คือโอ้โหนั่งเพื่อนหนีหายไปหมดเนาะ แล้วก็ตอนนี้คือโอ้โหดูดิลงมา 824แต่ว่าตลาดเพื่อนบ้านวันนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ ทั้งที่ดาวโจนส์ NASDAQ เมื่อวานก็ไม่ได้ลงแรงอะไรนะ NASDAQ ลบไปแค่นิดนิดหน่อย ดาวโจนส์ก็ลงไปแค่นิดนิดหน่อยเองเนาะ นิกเกอิเปิดมาก็คือแดงนิดนึง แต่ว่าฮั่งเซ็งโอ้โห ลบไป 2%บ้านเราวันนี้ <laughs> ดูดิแน่ sentiment อะไรก็คือ แทบจะไม่ได้มีอะไรเลยนะ แต่ว่าโอ้โห บ้านเรานี่ซัดซัดไปก่อนเลย ขอให้เป็น exhaustion gap แล้วกัน เออเพื่อจะเห็นการดีด rebound ขึ้นมาหนึ่งเที่ยวเนาะ เออตลาดแบบนี้ตลาดแบบ คือถ้า short มาโอเคแหละ <laughs> มันมีปัญหาแต่ว่าเออคนที่เทรดหุ้นด้วยนี่คือไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบแบบนี้เนาะ <laughs> อ่ะ ในอ่ะหน้าตลาดน่าจะเปิดแล้วเดี๋ยวขอไปดูตัวหุ้นหน่อยเนาะ วันนี้ตัวที่ลงอันนี้กดวันนี้กดลงมากี่จุดแล้วนะ5จุดแล้วนะ นี่ก็คือจาก 828 ลงมา 823.6 ตอนนี้ก็คือ จากเทียบ swing high swing low ก็คือเล่นกันไปแล้ว 5 จุดเนาะ ตัวที่เป็น Market Cap ใหญ่ๆ ก็ อย่าง Delta AOT PTT PTTEP Advance CPALL Gulf นี่แดงหมดเลยนะ เออมี BDMS ตัวเดียวที่มันเล่นเขียว แล้วก็ SCB ก็คือ retrace แค่ retrace เนาะตัวอื่นนี่แดงหมดเลยนะ นี่คือตัวที่เป็น big cap ของบ้านเรานะ โอ้โห โหดร้ายมาก เออ ก็ต้องลุ้นลุ้นลุ้นกันแหละลุ้นกันแหละ ว่า อย่าหลุด 822 อย่าหลุด 822 นี่คืออาจจะมีvolume แบบวูบลงไปได้อีกชุดหนึ่งเนาะ เปิดมาดูดิ ตลาดลบแค่ 5 จุดเองนะ เออ แต่ว่า น่าจะทำ new low ไปแล้วนะ 1356 อ๋อ low เดิมคือ 1352 ถ้าจำไม่ผิดเนาะ โอ้โห ไหลรวดเดียวเลย มีตัวไหนที่นี่มีบ้านปูเนาะที่แข็ง มี top gainer มีนุสาที่วิ่งขึ้นมามีนุสาเนาะ ร็อกร็อกไม่เล่นไม่ได้หรอกมัน volume ซ้ายขวามันน้อย แต่นุสานี่โอเคvolume ซ้าย bid offer ซ้ายขวา support เนาะ มีตัวไหนอีก MVP ไหม MVP เออ MVP นี่ volume เข้ามาหลายวันแล้วนะเห็นนะ เห็นใน ticker หลายวันแล้ว มีตัวไหนอีก ซิก้าเนี่ยหุ้นบิตคอยนี่คือมากันทุกตัวเนาะอย่างบรูคเองเนี่ยก็มาเนาะเนี่ยตัวหุ้นที่เอี่ยวบิตคอย แต่ว่าตัวเป็นตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยนะวันนี้นะแล้ว bid offer ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มี Alpha X มีอะไรอีก SCI นี่เล่นกันมานานแล้วเนาะ SCI นี้ จบคือ วิ่งไปจนถึง บาทเท่าไหร่นะบาทกว่าเนาะ เนี่ยบาทกว่าเนาะแล้วก็ย้อนกลับมาที่เดิม คูแซม ซิก้าบิสเนี่ยบิสนี้หุ้นการบ้าน TGE นะ TGE เนาะ TGE วันนี้ขึ้นต่อ retest แค่3บาท64แล้วก็ขึ้นต่อเลยเนาะ Most Active Volume มี XPG มี Brook เนาะ โอ้แต่ตัวใหญ่วันนี้ยับเลยเนาะ เหมือนทำท่าจะ rebound แล้วนะ จะเด้งขึ้นมาก่อน เมื่อกี้ทำ low ไปที่เท่าไหร่ 822.7 เนาะเนี่ยนี่ก็ เริ่มที่จะดีด rebound กลับขึ้นมาเนี่ยมันไปแตะ new low แหละ 1355 เดี๋ยวขอดูหน่อย แหน เซตเนาะไปดูเซตนิดนึง อ๋อยัง Low เดิมคือ 1352 โอ้โหนี่คือต้องกดคือถ้าจะให้ดีนะแม่งกดแบบว่าให้หลุดนะ กดให้หลุดฟุบแล้วก็ดึง <laughs> ดึงกลับแบบนั้นแบบนั้นนะสวย อ่ะโอเคก็ลุ้นกันต่อไปตัว TFEX เนาะแต่ว่า TFEX ในกรอบที่ให้วันนี้ก็คือประมาณนี้ กรอบที่ให้วันนี้ก็คือประมาณนี้ มองแนวรับไกลๆเลยก็คือตรงวันจบของวันนี้เนาะก็คือมองที่ 821.9 ตรงนี้คือถ้าลงนี้ก็คือคนที่จะเด้งแรงๆคนที่จะเด้งให้เห็นหนึ่งเที่ยวเนาะเมื่อวานคือตรงนี้กลายเป็นแนวต้านเลย8ไม่คือไม่เบรก836 ตรงนี้เนาะพอไม่เบรก836 มันก็ sideway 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 แล้วก็ปั้งลงมาเลยโอ้โห ก็ยังคงเป็น sentiment เชิงลบอยู่ดีเนาะของตลาดตอนนี้เนาะ โอเคอ่ะไปดูตัวทองคำเมื่อวานเนาะทองคำเมื่อวานก็คือ กรอบที่ให้ไว้ คือเมื่อวานมัน sideway กันในโซนตรงนี้เนี่ย sideway กันในโซนตรงนี้แล้วก็จุดหมุนของราคาคือถ้าหลุดตรงเนี้ยเนี่ยหลุดตรงเนี้ยถึงมองลงว่าจะลงไปหาเท่าไหร่ฮะไปลงไปหา 2072 2075โมเมนตัมจริงก็คือเราเล่นอะไรฮะเราเล่นย่อ buy เล่นย่อ buy สถานเดียวซึ่งแนวต้านที่สำคัญเลยก็คือโซนนี้ 2095 2098 เมื่อวานก็ได้ตรงนี้แหละผมได้ 2098 นะ แล้วก็ลงมาเลย ลงมา 2094 ไม่ทันปิด แป๊บเดียวฟุบแม่งวูบขึ้นไป โอ้โห ต้องโดน stop loss ไป 200 2103 ตรงนี้เนาะ แล้วก็ วิ่งขึ้นต่อแบบไม่มีพักเลย เป้าหมายการขึ้นของ wave 3ก็คือตรงนี้เนาะ2106 แล้วก็ไกลๆเลยก็คือแถวๆสัก 2116 แถวๆสักตรงนี้ เดี๋ยวมาวางไอเดียกันดู ว่าเอ้ยเราจะแก้เกมกันยังไงดีตอนนี้เนาะ แผนรอบเช้าก็คือย่อมาแค่ตรงนี้แล้วก็ไม่ยอมหลุดจุดหมุน ไม่ยอมหลุดจุดหมุนของราคาเนาะ ไปดูข่าววันนี้ก่อน ทองคำข่าววันนี้ของทองคำ เดี๋ยวนะขอยก จอไป เด้งแล้วนะ ข่าวทองคำวันนี้ ข่าวที่มีผลต่อทองคำวันนี้เนาะ มี3ดาวเดี๋ยวขอดูหน่อย3ดาวมีอะไรบ้าง มี3 ทุ่ม 45วันนี้เนาะมีดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อเนาะ PMI ตัวเลขออกมาแย่นะ <laughs> ตัวเลขเนี่ยถ้าคือคาดคือตัวเลขที่คาดการเนี่ยแย่กว่าเดิม ถ้าแย่กว่าเดิมนี่คือมีผลบวกต่อทองคำนะไอเนี้ยมีผลบวกต่อทองคำ อะไรอีก 4 ทุ่มก็จะมีภาคอันนี้จะเป็น3 ทุ่ม 45เป็นฝ่ายจัดซื้อของภาคการบริการเนาะแล้วก็4 ทุ่มตรงนี้เป็นภาคการบริการเหมือนกันจากสถาบัน ISM ตัวเลขออกมาเนี่ย ก็ มองไปในทิศทางเดียวกันคือเป็นผลบวกต่อทองคำเนาะ มองเป็นผลบวกต่อทองคำ หลังเที่ยงคืนมีใครไม่มีใครออกมาพูดอะไรอีกไหม เมื่อวานมีล็อกฮาร์ดเนาะออกมาพูดเนาะ วันนี้มีใครออกมาพูดไหมหลังเที่ยงคืน มีไมเคิลบาร์เนาะ ไมเคิลบาร์รองประธานธนาคารกลางของอเมริกาเนาะออกมาพูดตอนเที่ยงคืนแล้วก็ตี 3โอ้โหได้ออกมาพูดเลยตี 3เอาเป็นว่าเที่ยงคืนแล้วกันทีนี้ข้อมูลในเชิงกราฟหน้างานตอนนี้เนี่ยในภาพ week ในภาพ day นี่คือมองเหมือนเดิมเลยเนาะว่ากำลังขึ้นไปหาเป้าหมายเป้าหมายของ time frame week เนี่ยอยู่ตรงไหนเป้าหมายของ time frame week ก็คือท่อนนี้เนาะ เนี่ยท่อนนี้ เป้าหมายของ week ก็คืออยู่ที่ประมาณสัก 2243 2245 โดยประมาณ ส่วนเป้าหมายของ time frame day คือเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ เป้าหมายของ time frame day คืออะไร เป้าหมายของ time frame day ก็คือท่อนนี้ นี่ท่อนนี้ นี่ท่อนนี้ คือ เดี๋ยวนะขอดูขอเช็ครอบเช็ค loop มานิดหนึ่งนี่ตรงนี้ นี่เนาะตึก ตึกนี่ยกนี่แล้วก็ขึ้นนี่ เนี่ยเป้าหมายของ day คือชุดคู่ของมันเนาะแถวๆตรงนี้ วัดเป้าชุดคู่ตรงนี้ คือมันย่อตื้นมากไงเลยไม่มีจังหวะที่จะเล่นย่อขึ้นไปเนาะต้องใช้การ breakout ขึ้นไปเท่านั้น เนี่ย2153 2153 คือเป้าหมายถัดไปของทองคำเนาะอีกประมาณสัก 40 เหรียญ ส่วนทั้งหมดก็คือยังเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแรงเนาะแล้วก็ในภาพของ day ก็คือเรามองว่าอันนี้คือการเล่นขา 1 ขา 2 ขา 3 ไอ้ทั้งหมดนี้ก็คือเล่นเป็น bullish flag ของขาเลยฮะขา 4 ประมาณนี้เนาะแล้วก็ยิงขึ้นไปตรงนี้คือกำลังยิงขึ้นมาของขา 5ประมาณนี้เนาะในภาพของ time frame day ซึ่งควรที่จะมี new high break ตรงนี้ขึ้นไปนะ ควรที่จะมี new high break ตรงนี้ขึ้นไป แล้วดูดิแท่งเทียน 1 แท่งเทียน 2 เนี่ยโอ้โห แบบรุนแรงขึ้นไปอย่างรุนแรงมากเนาะขึ้นไปอย่างรุนแรงมากนี่เราต้องมา หาท่อนเนี่ยหาท่อนนี้แหละ หาเป้าหมายของท่อนนี้แหละ คือ ให้ไปดูท่อนนี้ก่อน เดี๋ยวให้ไปดูท่อนนี้ก่อน เพื่อจะดูว่าให้รูปแบบในการขึ้นเนี่ยมันเหมือนคือมันเป็น mirror กันเนาะมันเป็นกระจกสะท้อนกันอะเนี่ยแล้วก็ดูท่อนนี้ เพื่อจะดู แนวในการขึ้นของมันเนาะเหมือนท่อนนี้ก็เหมือนกันลงไปสุดซอยของ 1 ชั่วโมง ลงไปสุดซอยของ 1 ชั่วโมงอันนี้ก็ลงไปสุดซอยของ 1 ชั่วโมงเช่นเดียวกันถูกไหม แล้วก็สุดซอยเสร็จแล้วก็แน่งกลับตัวขึ้นไปเลยอันนี้ก็เหมือนกันเนาะอันนี้ก็มองว่าเนี่ยเราจะหาเราหามุมหาท่อนนี้ หาท่อนนี้เพื่อหาความเชื่อมโยงของมันเนาะกับท่อนนี้ณปัจจุบันไปดูกัน ในภาพของ5ชั่วในภาพของ day ก็คือมองว่าอยู่ขา5เนาะขา5แหละนี้ในภาพของ 4 ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยหัวขาลงเนี่ยไม่มีแล้วนะหัวขาลงของ 4 ชั่วโมงตอนนี้ไม่มีแล้ว แล้วก็ มัน peak คือจริงๆมัน peak มากๆทุกๆ time frame เลย overbought แบบ peak มากๆทุก time frame เลยก็มองว่ามีโอกาสที่มันจะย่อตัวให้เห็นก่อนสักเที่ยวหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้คือ ทั้ง 4 ชั่วโมง ทั้ง 1 ชั่วโมงไม่มีการย่อเลยไม่มีการย่อเลย ในภาพของ one hour ในภาพของ one hour เดี๋ยวไปดูท่อนแรกก่อน ไปดูท่อนแรกก่อนนี่ นี่ท่อนแรกอยู่ตรงนี้ นี่ ท่อนแรก ดูรูปแบบการเล่นของเขาเนาะนี่ คล้ายๆกันตรงที่ว่าตรงนี้มันออกข้างแล้วก็ sideway down sideway down แล้วก็อะไรฮะแล้วก็หักปั้งขึ้นมาเลยประมาณนี้ไอ้ตรงเนี้ย low อยู่ตรงนี้ low อยู่ตรงนี้เนาะ high อยู่ตรงไหนนี่ high อยู่นี่ oversold อยู่นี่นี่เป็นการย่อตื้นเห็นไหมพอเป็นการย่อตื้นเราวัดเป้าอะไรฮะวัดเป้า projection ขึ้นมานี่ ปุ๊บ ปุ๊บตรงนี้ แล้วก็ปุ๊บตรงนี้ เนี่ยรูปมันขึ้นไปถึงอะไร ขึ้นไปถึง 160.8 ขึ้นไปถึง 200% ขึ้นไปจนถึงอะไร ขึ้นไปจนถึง 261.8 ซึ่ง ในภาพของ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย อันนี้คือย่อตื้นมากๆไงย่อตื้นมากๆก็เลยมองว่าโอ้โหนี่ขึ้นไปจนถึงอะไรครับขึ้นไปจนถึง 261.8 แล้วมีการย่อพักตัว ในมุมของการย่อพักตัวก็ย่ออะไรฮะย่อปึ๊บปึ๊บนี่สวิงนี้เนาะเนี่ยสวิงนี้ แต่ว่าไม่เสียโครงสร้างเนาะแล้วก็ลงมากินอะไรฮะ demand zone ชุดนี้ แล้วก็สุดท้ายก็ขึ้นต่อไปหาเป้าหมาย คือตรงนี้เรามองเป็นชุดสุดซอยของวิธีการวัดเป็น ในมุมของวัดเป็น projection ก็ได้เนาะแล้วก็แต่ว่าคือต้องเงื่อนไขคือมันต้องย่อแบบย่อตื้นมากๆ แล้วก็ชุดนี้ก็คือเป็นเป้าหมายของชุดขู่ก็คือขึ้นไปถึงอะไรฮะ164.8 แล้วก็อะไรแล้วก็ทิ้งตัวแล้วก็ทิ้งตัวอันนี้ เท่ากับว่าชุดนี้เล่นอะไรฮะเล่น 261.8 เนาะแล้วก็เกิดการทิ้งตัวโอ้โห TFEX ยับไปแล้วหลุด low หลุด low เรียบร้อยอ่ะแล้วก็ชุดนี้ก็คือย่อตื้นเหมือนกัน แต่ว่า ย่อแค่นี้ แต่ว่าคือไม่ได้ตื้นเหมือนเมื่อกี้เนาะไม่ได้ตื้นเหมือนเมื่อกี้ มันไม่ได้ตื้นเหมือนเมื่อกี้ ปึ๊บแล้วก็วัดจากนี้ แต่ชุดนี้มาเล่นสุดซอยเลยนะเล่นจนถึง4426เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ยิงขึ้นไปต่อโอ้โหนู่นไปหาเป้าหมาย ชุดเนี้ยเล่นกับ time frame 4 ชั่วโมงนะไอเนี้ยในมุมราคาณปัจจุบันก็คือตรงนี้ นี่ ไอเนี้ยมันเหมือนกับสวิงแรกเมื่อกี้เนาะเหมือนกับสวิงแรกเมื่อกี้ low อยู่นี่ low อยู่นี่ นี่ low อยู่นี่ low อยู่นี่เนาะ ไปหาอะไรฮะไปหานี่ไปหานี่ไปหานี่ แล้วก็ทิ้งมาที่ low นี้เห็นไหม เนี่ยเป็นการย่อตื้นย่อตื้นมากๆเนาะแล้วก็ดีดขึ้นไปนั้นเราจะใช้สวิงนี้แหละเนี่ยใช้สวิงนี้ตึ๊ก กลางตัวนี้ตึ๊ก มาตรงนี้ เพื่อจะหาอะไรฮะเพื่อจะหาเป้าหมายในการขึ้นของเขาเนาะ ปึ้ง อ่ะเล่นอะไรฮะเล่น 100% เหมือนกันเลยแล้วก็เล่น 160.8 เล่น 200% ปัจจุบันเล่นอะไรนี่ 261.8 เดี๋ยวหา เนี่ยเลยมองว่าขึ้นไปจนถึงสุดซอยแล้วก็มันจะเล่นท่าเดิมนะแต่เล่นอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ้งอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ยิงขึ้นไปอย่างงี้อีกทีหนึ่ง เพื่อให้จบรอบแล้วก็ในมุมของการขึ้นชุดนี้คือไอ้ตรงที่วิ่งขึ้นมาแรงตรงนี้มันคือ wave 3แน่นอนเห็นไหมคือไม่หลุดเส้นฟ้าเลยไม่หลุดเส้นฟ้าเลยไม่หลุดเส้นฟ้าเลย สิ่งที่เราเห็นเรามองว่าไอ้การขึ้นมาตรงนี้คืออาจจะขึ้นเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งของ อะไรฮะขึ้นเป็นขาหนึ่งประมาณนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้เรามองเป็นการขึ้นเป็นอะไรนะเป็น strong B ประมาณนี้เป็น strong B ของชุดตรงนี้และทั้งหมดก็คือการขึ้นเป็น wave 3ปัจจุบันคือเราอยู่ที่ขา wave 3 wave 3เนาะของเนี่ยก็กลางชุดนี้ ไปนี้ แล้วก็มานี่ เอาเปลี่ยนเป็นสี แดงแล้วกันเนาะ เนี่ย 160.8 เนี่ย คือเมื่อคืนเนี่ยมองว่าน่าจะมาถึงแค่ 2106 เนาะแต่ว่าโหมันเล่นไปจนถึง 2114.7 เลยเนาะอันนั้นมองว่าถึงแนวต้านใหญ่ที่มันควรที่จะมีการพักตัวสักเที่ยวหนึ่งเนาะควรที่จะเห็นการพักตัวสักเที่ยวหนึ่งเดี๋ยวลบเนี่ยก่อน ปึ๊บใช้สีนี้เดี๋ยววัดเป้าแบบ exactly ให้เนาะ โล 1984.21 นี่โดนเมื่อวานโดนเนาะโอ้โห 2022.94 2022.94 โล 2013.27 นี่ เป้าหมายที่เป็น 261.8 ของชุดนี้ก็คือตรงนี้ นี่ตรงนี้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  นั้นมองว่าแถวๆโซนนี้เนี่ยตรงนี้เป็นแนวต้านเนาะ เราใช้ตรงนี้เป็นแนวเล่นเซลล์ได้นะ นี่ แต่ว่าวินัยต้องชัดเนาะวินัยต้องชัดเนาะเพราะว่าถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปก็โห ไปได้อีกไม่รู้ไปไหนอะ <laughs> เอาดิ ใช้ตรงนี้แหละ2 2 0 2114.67 จนถึง 2117.6 2117.67แล้วก็ break อะไรครับ break high เมื่อวาน break high เมื่อวาน high เมื่อวานคือเท่าไหร่เมื่อคืน 2119.91 2119.91 เอาเลขกลมๆไปเลยเนาะ2120เบรก2120นี่คือต้องยอมเลยนะต้องยอมเลยนะ ถอยก่อน ถอยก่อนเนื่องสถานการณ์มันจะไม่ดีแล้ว ส่วนแนวรับวันนี้แนวรับวันนี้จริงๆถามว่ามันหลุดจุดหมุนของราคาหรือยังจริงต้องไปดูแท่งเขียวยาวเห็นไหม เนี่ยทั้งหมดนี้ก็คือยังอยู่ในแท่งเขียวยาวอยู่เลยที่ย่อมาเนี่ยยังอยู่ในแท่งเขียวยาวเลยนะยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ไปไหนเลยนั้นแนวรับมันจริงๆก็คือยังอยู่ในโซน คือมองเป็นการสับเปลี่ยนแท่งเทียนแล้วกันแถวๆโซนแนวรับแล้วก็ไอ้ตรงที่เป็น2106เมื่อกี้ เราใช้ตรงนั้นเป็นแนวรับระยะสั้นก่อน2106แถวๆเนี้ยเนี่ยเดี๋ยววัดเป้าใหม่อีกทีหนึ่งเมื่อกี้เนาะ เนี่ยแล้วก็ H1 กำลังจะ oversold แล้วเห็นไหมคือถ้าย่อตรงเนี้ยเราหาจังหวะย่อ buy ขึ้นไป มันจะขึ้นคือเป้าหมายมันจะขึ้นต่อ มองว่ามันจะขึ้นต่อ เดี๋ยววัดตรงนี้กัน โลนี้ไปที่ฐานไปที่หัวหนึ่งตรงนี้เนาะชุดที่มันเริ่มเสียทรงเนี่ยก็คือตรงนี้แหละ แล้วก็ไปที่ฐาน2ตรงนี้ 1984.21 high ที่ 2034.86 low อยู่ที่ 2024.52 เติร์ด นี่ มองลงตรงนี้นี่มองลงแค่ตรงนี้ ดูดินิดเดียวเนี่ยมันจะ oversold อยู่แล้วดูดิ นี่ 2106.47จนถึงอะไรฮะจนถึง2ที่ฐานนี่เนี่ย 2103.47นี่ แล้วก็ถ้าหลุดอะไร <coughs> ถ้าหลุด low ตรงนี้เอาแบบ stop สั้นๆเลยนะเนี่ยก็คือหลุดชุดของการสับเปลี่ยนแท่งเทียนตรงนี้ นี่ หลุด21หลุด 2,100 เนี่ย21เท่าไหร่ปิดแท่งเทียนตรงนี้ 2100.75 ตีว่า 2100.60 ตรงเนี้ยเนี่ยหลุด 2100.60 ก็คือถอยไปก่อนเนี่ยกรอบประมาณเนี้ยรอบกลางวันเนาะแต่คือช่วงนี้เนี่ยข่าวไม่มีแล้วก็โหแม่งก็เล่นลากกันแรง นั้นเล่นเทรดกันในกรอบถ้าย่อลงมายก low แถวๆนี้ oversold ปุ๊บโอเคเรา L ขึ้นไปก่อน buy ขึ้นไปก่อนเนาะแล้วก็มอง target ไกลๆเลยก็คือที่221 2153 ของ time frame day เนาะของ เป้าหมายในการขึ้นของเขาส่วนถ้ามันยึกยักเนี่ยแล้วก็เปิ้งตรงเนี้ย เนี่ยไอโซนนี้เราเล่น sell กันในโซนตรงนี้เพื่อลงมาหาโซนล่างเนี่ยกรอบมันประมาณนี้แหละไม่น่าเกินนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้เรามองเป็นแนวต้านใหญ่เป็นเขาเรียกเป็นเป้าขึ้นนั่นแหละเป็นเป้าขึ้นของ time frame 1 ชั่วโมงของชุดนี้ที่เป็นอะไรฮะเป็น 261.8 ที่เป็นแนวต้านสำคัญของเขาเนาะลองไปดูแถวๆสัก 161.8 ของเขามันก็เป็นแนวต้านสำคัญเหมือนกันลง 2075 แต่มันก็เบรกแบบวืดขึ้นไปได้เลยเนาะแล้วก็ อีกแนวหนึ่งก็คือแนวที่ 2052 วันนั้นเนาะก็คือ มีการย่อให้เห็นแหละก็คือมีอาการให้เห็นแต่ว่าย่อได้แค่อะไรฮะย่อได้แค่ฐานของแท่งเขียวตรงนี้เนาะป๊บแล้วก็ยิงขึ้นไปต่อเลย ก็วันนั้นหวังว่าเนาะหวังว่าในโซนตรงนี้เนี่ยแถว 121 2114.67 ตรงนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นแนวต้านที่มีนัยยะ เนาะ เพื่ออะไรฮะเพื่อ เพื่อเป็นการปุ๊บแล้วก็ลงมาให้สักเที่ยวหนึ่งก่อนแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ก่อนที่จะยิงขึ้นไปต่อที่อะไรฮะ2153คือ เล่นย่อ buy นั่นแหละแต่ว่าคือ คนที่จะเห็นการย่อแบบว่าให้มันมีสปริงให้มันมีอะไรอะ room ในการขึ้นที่มันเยอะๆหน่อยอะไรประมาณนี้ อ่ะไอเดียรอบเช้าประมาณนี้เนาะเดี๋ยวทำ label ตัวอักษรให้แป๊บนึงเนาะ อ่ะโอเคกรอบวันนี้ประมาณนี้เนาะก็คือ เล่นสวิงก็คือวันนี้เนี่ยวันนี้ตลาดเปิดมาวันนี้ก็คือทำ swing high ที่ตรงนี้เนาะประมาณ 2116 แล้วก็มีการย้อยลงมาที่ 2110 เท่ากับเล่นกันไปแล้วประมาณ6เหรียญโดยประมาณเนาะ นั้นในกรอบโซนนี้มองว่าเป็นการคือตรงนี้มันมีเป้าขึ้นของ time frame 1 ชั่วโมงที่ มองว่าเป็นเป้าสุดซอยของการวัด projection เนาะที่มันเป็นการย่อตื้นมากๆตรงนี้เนาะ ก็มองว่าโซนนี้อาจจะมีการย่อพักตัวให้1เที่ยวเนาะเป็นรูปแบบเดิมที่เคยเกิดขึ้นเมื่อก่อนขึ้นขาแรกเมื่อ สวิงของขา1 1ใน time frame day เนาะแล้วก็มองย่อกันแค่นี้คือมองประมาณนี้ปึ๊บแล้วก็สุดท้ายก็ยังไงก็คือจะมีการยิงขึ้นไปต่อ เป้าหมายหลักๆของเขาคือที่เท่าไหร่ฮะ2153โดยประมาณโอเคอ่ะกรอบประมาณนี้เนาะหลักๆคือเล่นเลยฮะเล่นย่อ buy คือตรงนี้เนี่ย ถ้าใครไม่ sell นะก็คือรอเลยฮะรอจังหวะมัน oversold ลงมาแถวๆโซนล่าง แล้วเล่น buy ขึ้นไปเพื่ออะไรฮะไปหาเป้าหมายโซนบนโดยประมาณ กรอบประมาณนี้ฮะวันนี้โอเคครับขอให้โชคดีพี่ๆทุกท่านเนาะ ครับสวัสดีครับ